สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับโอ้โหเป็นที่แน่นอนนะครับ ทางทีมงานเรือโยงเจ้าพระยาได้เดินทางมาตรงวัดพนัญเชิงนะครับผม เดินทางมาถ่ายทำเรือนะครับที่จะวิ่งผ่ากระแสวังน้ำวนนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงบึ้มบึ้มมาแต่ไกลเลยนะครับผมอ้าว ได้ยินไหมครับผมวันนี้นะครับ วันนี้นะครับถือเป็นโอกาสดีนะครับผม ได้เจอเรือยนต์เรือลากจูงนะครับเรือนำพลวานิชเจ็ดสิบเก้านะครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมวันนี้เรือแรงเรือดังอีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งลำหนึ่งชุดนะครับทีมงานเรือโยงลากจูงเรือนำพลวานิชนะครับผม เรือนี้ทีมงานนี้ไม่เคยทำให้เสียชื่อนะครับ สำหรับพละกำลังและความแรงนะครับผม นี่สุดยอดครับผม ยอดเลยครับ นี่ มีเด็กน้อยเลยนะครับโอ้โหเป็นไงครับ ลากเจ้าโป๊ะ จำหนักโป๊ะเป็นโป๊ะเบานะครับจำนวน สามโป๊ะ สามโป๊ะนะครับเป็นโป๊ะเบานะครับผมลากออกนะครับ ทีมงานนำพลวานิชเจ็ดสิบเก้านะครับชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอน เดี๋ยวให้ดูครับผมนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ พละกำลัง โอ้โหเป็นไงครับนี่ โอ้ยเป็นไงครับ โอ้จำนวนสี่โป๊ะหนักไอ้สี่โป๊ะเบานะครับวันนี้ดึงออกกันนะครับผม ทีมงานนำ ทีมงานนำพลวานิชเจ็ดสิบเก้านะครับผม ผมจะแผ่นให้ดูเลยนะครับโหสุดยอดครับวันนี้ บอกเลยบอกตรงเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับผม โอ้โห เป็นพี่เรือเบานะครับ ดึงโป๊ะเบาออกจำนวนสี่โป๊ะใหญ่ๆบึ้มๆนะครับผม โอ้โหเป็นไงครับบรรยากาศ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ อืมครับเดี๋ยวมาดูลีลาที่ส่งท้ายมั่งกันแล้วกันนะครับ นี่ครับผม โอ้โห ยอดครับผม เสียงกระหึ่มลั่นๆอยู่เลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ พี่ตรงท้ายนะครับ อืม นะครับผม วันนี้พี่ตรงท้ายนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โหเป็นไงครับพละกำลังวิทวัฒ นะครับ พี่ต้องดึงโป๊กลับมานะครับผม โอ้โหเป็นไงครับ สี่โป๊ะใหญ่ๆหนักๆแน่นๆนะครับบอกเลยวันนี้ นี่ครับพี่ชายช่วยดึงลังนะครับผม